ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้แค่มูอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเร็วและแรงด้วย ภารกิจวันนี้ผมจะพาคุณไปเก็บชิ้นส่วนแห่งพลัง Dragon Fuel สะสมบารมีมังกรให้เต็มถังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปประกอบร่างความเฮงกันเลยครับ ไป จุดที่หนึ่งอุทยานหินเขางู จุดแรกเช็คโครงสร้างกันก่อนที่อุทยานหินเขางู รับพลังกันเลยจ้า มั่นคงดุจหินผา จ้า จุดที่สองครับ เท่าหงไถ่มีขาที่แข็งแรงแล้ว ต้องมีเกราะที่แกร่งด้วย มาต่อกันที่นี่ เท่าหงไถ่ครับ ม้านิลมังกร มีเกล็ดเป็นเกราะ เปรียบเหมือนเซรามิกที่ผ่านไฟจนแข็งแกร่งครับ นี่ไงเจ้าไทยกบที่บอก แล้วคุณแม่ก็เติมเติม มงกุฎให้นี่แหละ ตัวนี้เลยจ้า ศิลปะก่อเกิดพลังความสุขชุ่มชื้นใจ
หมาบินฮะ
นี่หมาบิน ไม่ใช่หมาบินนะ หมามาเสือซาฮะสามสมพงษ์เอ๊
ช่วยแน่
ที่นี่นอกจากมีชื่อเสียงเรื่องของเซรามิกแล้ว คุณแม่พี่ติ้วทำบะจ่างอร่อยมาก แล้วก็ขนมถ้วยแบบจีนอร่อยสุดๆ โอ่งมังกรแบบใหม่นะ นี่เป็นแบบนี้เลยจ้า โอ่งมังกรเหมือนกันจ้า เป็นตัวเลยจ้า นี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงของเจ้าของบ้าจ่างที่ผมบอก อร่อยสุดๆจ้า มารับพลังบวกดีๆจากเท่าหงไทยนะครับ ไม่ได้ครอบครองแค่เซรามิกอย่างเดียวนะครับ แต่ได้ครอบครองศิลปะไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยครับ แต่เป็นศิลปะระดับโลกจากศิลปินระดับโลกเลยครับ นี่เลยจ้า อธิษฐานจิตเสร็จแล้วต้องมาที่นี่ เซียมซีแม่นมากๆ แต่ไม่เขย่าติ้วนะ เดี๋ยวกระจาย หยิบเอาเลยจ้า นี่จ้า มาแล้ว ใบที่เก้าเล่าชัดเหมือนมัจฉาเมื่อกลับกลายเป็นมังกรสัญจรมามีศักดาดำด้นชลทาน คนอยู่ไกลมาประสบพบกันเอ่ย ได้เจอแจ็คสันหวังแน่นอน เช็คอินจุดที่สามครับ วัดมหาธาตุวรวิหาร เร็วแค่ไหน ถ้าหลงทางก็จบครับ เราต้องมาเติม Dragon's Wisdom กันที่นี่ครับ วัดมหาธาตุจะเร็วต้องมีทิศทาง ศาลเจ้าอากง สมอแห่งจิตวิญญาณ ตลาดโอทาว ก่อนจะไปซิ่งในสนามจริง เราต้องมาขอพรผู้ใหญ่แห่งย่านโอทาวกันก่อนครับ อีกป้ายคำนับครั้งที่หนึ่ง หยี่ป้ายคำนับครั้งที่สองสามป้ายคำนับครั้งที่สามตรุษจีน ราชบุรี มูดูอาร์ต ลอดท้องมังกร ตลอนโอทาวจ้า จุดที่สี่ ตลาดเก่าโคยกี้ ร่างกายพร้อม ใจก็ต้องพร้อมด้วย ตอนนี้ต้องมา warm up กันที่นี่ครับ ตลาดเก่าโคยกี้ จุดที่ห้า เขื่อนรัชประชาพัฒนา และนี่คือจุดหมายปลายทางของเรา รับพลังปีม้ามหาเฮง